ไม่ยอมจ้า ไม่ยอมสองแสบ PFC เขาก็เอาเป็นถั่วให้สิคะ PFC เขามีครบ ดูสิการที่งานคู่น้อยมันเป็นยังไงดูสิ ต้องยอมรับนะลูก หนูต้องยอมรับ เอ็นดู เอ็นดูใครก่อนดี น่ารัก ชอบพี่ป๊อปชอบพี่ป๊อป เพราะฉะนั้นอย่าแยกเขา เอ็นดูใครก่อนนะเออ น่ารักอ่ะ ดื้อพอๆกันทุกคนไม่ยอมค่ะ เขาสองคนไม่ยอมจะคู่กันให้ได้ จะเอาให้มันลงล็อกให้ได้ จะให้รับทุกเม็ดให้ได้ feel นั้นน่ะ น่ารักมากเขาเล่นกันคือแบบว่า เนี่ยแหละเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันจะอย่างเงี้ยทุกคน มันมี moment น่ารักของเขาสองคนมันเป็นความธรรมชาติอ่ะ สำหรับเรานะบุ๋มว่ามันน่ารักสำหรับบุ๋มอ่ะบุ๋มชอบ
ขออีกรอบหนึ่งครับเพื่อความสนุกสนานนะฮะเล็กๆน้อยๆจากทีมงานนะครับ คือหมอมือแล้วหมอมือแล้ว ปั๊บ ขออนุญาต3ระยะ3ระยะเพื่อความชัวร์ รอบแรกเราถือว่าซ้อมนะครับผมมา ปรบมือ
ขอใกล้ๆนะฮะใกล้ๆฮะคุณนุ๊กฮะเดินมาทางนี้นะฮะ
โอเคแค่นี้ก่อนพี่เบิร์ด ฮึบ
โอ้ โห
อ๋อซ้อม โอ้ ช่วงไปเข้าข้างเลยวันนี้ เย้
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอ้โห ระวังเข้าปากพี่เบิร์ดนะ
ไอคนนี้เน้นท่าเต้นซะด้วย
เด็ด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  มา
โอ้โห เก่งเหลือเกิน
อ๋อ
คนอะไรวะเนี่ยเก่งชิบหายเลย
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆ soft ลง soft ลง soft ลงเบาๆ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 ลง3 2 1ปุ๊บ ขอนิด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 
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง soft ลง3 2 ชุบ ลองเพลงลองเพลงซะลองเพลงซะ ลองเพลง
ไปกลับบ้านกลับบ้านเถอะ
ลองเพลง
กูเซ็งแล้ว กลับบ้านเถอะ
มามามา
พี่โยนไม่ได้องศามึงเรียนฟิสิกส์มาหรือเปล่าวะ
มึงอะรับไม่ได้เลยเมื่อกี้มันแตะปากแล้ว
มึงเรียนฟิสิกส์มาหรือเปล่าวะ
เอาใช้สูตรใช้สูตรอะไร
อ้าว
สูตร
คิดไม่ทันคิดไม่ทัน คิดไม่ทันซะแล้ว
เอาเถอะ
ในเวลาต่อจากนี้เรียนเชิญ FC ทุกท่านร่วมมีความสุขกับพวกเราครับ